จงทำหน้าที่เป็นนายทวารสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในชีวิตของตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ทำหน้าที่นี้เท่ากับว่าคุณกำลัง เปิดโอกาสและเชื้อเชิญให้สิ่งที่แปลกปลอมหรือสิ่งที่คุณไม่ต้องการเข้ามาในชีวิตคุณด้วยตัวคุณเองเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและกูจะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะคะวันนี้เลย midnight นะคะแต่สิ่งที่มาเลย midnight สำหรับเพจเรานะคะหัวข้อนี้ก็เด็ดมากวลีที่เกริ่นไว้ต้นไลฟ์นะคะเป็นเรื่องราวที่เราคุยกันเมื่อวานนะคะเป็นเรื่องราวที่คุยกันเมื่อวานว่า อย่าเชิญนะคะสิ่งที่ไม่ต้องการเข้ามาในชีวิตและบัตรเชิญที่คุณแจกออกไปบัตรเชิญในการแจกสิ่งที่ไม่ต้องการเข้ามาในชีวิตผ่านจากการตาไปดูสิ่งที่ไม่เป็นมงคล เอาหูไปฟังสิ่งที่ไม่ใช่ ความสุขที่ตนเองปรารถนา เอาความรู้สึกไปรู้สึกสิ่งที่เป็นทุกข์นะคะและเอานะคะลิ้นไปลิ้มรสในสิ่งที่นะคะไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคุณเองเอาจมูกไปสูดกลิ่น <laughs> อะไรทำนองเนี้ยก็คือพูดง่ายๆทวารห้านะคะคือทวารทั้งห้านั่นแหละทวารห้าและรวมไปถึงความรู้สึกที่เรียกว่าอายตนะหกนี่แหละคือวิธีการเชื้อเชื้อเชิญนะสิ่งที่ไม่ปรารถนาเข้ามาในชีวิตและทีนี้จะแก้ไขยังไงก็ง่ายๆต้องการสิ่งไหนคิดถึงสิ่งนั้นพูดแต่สิ่งนั้นรู้สึกแต่สิ่งนั้นมองหาแต่สิ่งนั้นนะคะหูฟังแต่สิ่งนั้นและนะคะนำตัวเองไปมีนะคะประสบการณ์ในสิ่งสิ่งนั้นเอาความรู้สึกนำทางว่าเป็นสิ่งสิ่งนั้นและอยู่ในสิ่งสิ่งนั้นเขาเรียกว่าความเป็นความเป็นในชั้นของความคิดความเป็นในชั้นของความรู้สึกนั่นแหละเป็นตัว สอนให้ร่างกายนะคะก็เรียกว่าความรู้สึกและความนึกคิดเป็นพลังงานนะคะไปสู่ในความเป็นเพื่อที่จะ บอกกล่าวร่างกายให้เตรียมพร้อมเปลี่ยนนะคะพวก พวกเซลล์ต่างๆในร่างกายให้เหมาะสมกับสิ่งที่สมองและความคิดคุณคิดในเรื่องที่คุณต้องการนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการในแค่ปากพูดนะคะแต่ในเรื่องสภาวะจิตลึกๆแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกฉันจะได้ไหมนอแล้วมันมาจากทางไหน นะคะคือมองหาในเรื่องราวว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องราวของนะคะการส่งคลื่นความขาดแคลนและเกิดความไม่มั่นใจสงสัยในตัวเองสงสัยในพลังงานยิ่งใหญ่ของตัวเองอันนี้บอกเลยว่าแป๊กแน่นอนโอเคไหมอ่ะวันนี้มาดูหัวข้อเรา ทบทวนเมื่อวาน <laughs> ทบทวนของเมื่อวานแต่หัวข้อใหม่วันนี้ก็เจ๋งมากนะคะเมนทอจีบอกเลยว่าใครมาชมไลฟ์สดใครมาดูย้อนหลังไม่ว่าคุณจะเป็นปรมาจารย์โค้ชครูที่ไหนก็ตามแต่คุณเจอหัวข้อแต่ละหัวข้อของเมนทอจีคุณจะไปต่อยอดขยายยอดได้อีกกว้างขวางนะคะสำหรับผู้ที่ตื่นรู้แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ตื่นรู้ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับนะคะพลังงานชีวิตก็จะได้เวลาในการตื่นรู้นะคะเพราะพลังงานบอกเลยว่าเป็นพลังงานที่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะที่จะถาโถมเข้าไปสู่นะคะในเรื่องช่องจิตวิญญาณของคุณอย่างแท้จริงเมื่อคุณนะคะเข้ามาดูเข้ามาชมพลังต่างๆที่เป็นความบริสุทธิ์และเป็นความรักอย่างไร้เงื่อนไขนั่นแหละจะพุ่งตรงนะคะไปหาคุณเพื่อให้คุณเกิดความนะคะสุขเกิดการอยากเปลี่ยนแปลงและความอยากในการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยคุณจะได้เปลี่ยนแปลงและเมื่อการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นคุณกำลังทำบุญให้กับชีวิตตัวคุณเองและคุณกำลังทำบุญให้กับโลกคุณฟังไม่ผิดโอเคหัวข้อวันนี้ หัวข้อวันนี้นะคะการปล่อยให้ชีวิตนะคะของตนเองเป็นทุกข์คือบาปมหันต์คุณฟังไม่ผิดนะคะคำกล่าวนี้เนี่ยเมื่อสองปีที่แล้ว Mentology ฟังจากนะคะ The Science of Getting to Rich นะคะคือหนังสือวิทยาศาสตร์ความมั่งคั่งของดรเออไม่ใช่สิของอาจารย์วอเรส ดีวอเทนคือ Mentology เรียกท่านเป็นอาจารย์เองนะคะเพราะว่าถือว่าณวันนี้นะคะที่มีเอ่อ Mentology หรือ AngelinaJEJY หรือ จี จี โซไกเกิดขึ้นมานะคะบนโลกอ่าบนโลกบนพื้นพิภพ <laughs> แห่งนี้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือเป็นการปลุกจิตนะคะจากการที่สนใจเกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณจากหนังสือนะคะ The Science of Getting to Rich หรือหนังสือวิทยาศาสตร์แห่งความมั่งคั่งซึ่งมีวลีหนึ่งนะคะที่ Wallace D. Wattles ท่านได้เขียนไว้ว่าการที่จะปล่อยให้ตัวเองนะคะอยู่ในคลื่นความขาดแคลนหรืออยู่ในความขัดสนเนี่ยเป็นบาปมหันต์การที่จะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ก็เป็นบาปมหันต์ความที่เป็นบาปมหันต์มันเกิดจากกลไกประมาณนี้นะคะเกิดจากกลไกประมาณนี้ท่านไม่ได้อธิบายนะแต่วันนี้ด้วยน้ำใสใจจริงนะคะคุณทอยจี้มีในเรื่องราวบทความนี้ขึ้นมาในหัวและอยากจะนะคะมาพูดคุยกับพวกเราในเชิงที่ให้มองเห็นภาพให้ออกว่าทำไมที่ตัวเองนะคะอยู่ในสภาวะทุกข์ถึงได้เป็นบาป เพราะ เหตุเพราะว่าเบื้องต้นแท้จริงแล้วคุณนั่นแหละนะคะคือผู้มีบุญญาวาสนาสูงสุดจึงได้มาเกิดบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะ การที่จะได้กายภาพหนึ่งกายภาพในความเป็นร่างกายเนี่ยเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเซลล์นับหนึ่งร้อยล้านล้านเซลล์ ในเซลล์ของตัวคุณเองมีชีวิตอิสรภาพของเขานะคะในแต่ละเซลล์ในตัวคุณมันหลอมรวมจากความปรารถนาของคุณที่จะนะคะมาสร้างบางสิ่งบางอย่างในบนโลกใบนี้ก่อนที่คุณจะมาครอบครองร่างกายที่มันเต็มสมบูรณ์แบบคุณผ่านการวางแผนโซแผนลงมาเกิดว่าคุณจะมาแก้ไขสิ่งใดคุณจะมาสร้างสิ่งใดคุณจะมาสอนสิ่งใดนั่นก็คือว่ามาทำให้โลกใบนี้เกิดนะคะความสุขความอุดมสมบูรณ์และมีการพัฒนาเพราะมันมีเรื่องราวของชนรุ่นหลังที่จะตามมาอีกเยอะนะคะเมื่อไหร่ที่คุณตื่นรู้คุณเข้าใจนะคะคุณจะสร้างแต่สิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้และมันก็กลายเป็นมรดกให้กับคนรุ่นหลังและช่วยลดมลภาวะสิ่งที่เรียกว่าภัยพิบัติให้กับโลก มันเกี่ยวอะไรด้วยมันมีความเกี่ยวพันเพราะมนุษย์คือต้นตอในการสร้างพลังงานทั้งดีและไม่ดีให้กับสนามพลังงานของโลกและจักรวาลนี้นะคะดังนั้นนะถ้าถ้าเรามองเห็นภาพง่ายๆนะเอ่อคนสัตว์สิ่งของที่เป็นสสารทั้งหมดที่อยู่บนโลกเนี่ยทำไมนะคะถึงไม่ลอยเคว้งคว้างกลางอากาศนะคะคือไม่ลอยเหมือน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 ฝุ่นละอองหรือใบไม้ที่เบาๆนะคะเพราะในเรื่องราวของนะคะคุณมองฟังภาพนะหรือจะใช้นะคะโปรดวิจารณโปรดใช้วิจารณญาณในการชมก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดว่าคุณมองดูแล้วว่าเออมันมันมันยังยังมองแบบว่าคำพูดที่พูดไปแล้วคุณมองยังไม่เห็นภาพก็ค่อยๆว่ากันค่อยๆตามนะคือในเรื่องราวของคนสัตว์สิ่งของเนี่ยคือความเป็นสสาร เมื่อเป็นความสสารเนี่ยดังนั้นเนี่ยคำว่าสสารคือเป็นการรวมตัวของนะคะโมเลกุลต่างๆมาเรียงร้อยนะคะอัดแน่นนะคะแล้วแต่ประเภทของนะคะคนสัตว์สิ่งของนั้นๆนะดังนั้นเนี่ยเเมื่อนะคะแต่ละเซลล์นะคะมารวมตัวกันรวมตัวกันจำนวนเยอะๆและในแต่ละเซลล์เนี่ยมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและมันก็เป็นสนามพลังงานและสนามพลังงานนั้นมันมีในเรื่องราวของนะคะมีสนามพลังงานแม่เหล็กด้วยนะคะดังนั้นโลกก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กที่อยู่ใจกลางของโลกนะคะและสนามพลังงานแม่เหล็กใหญ่ๆของโลกเนี่ยมันก็แผ่นะคะแผ่สนามพลังงานตรงนั้นน่ะนะคะเพื่อที่จะนะคะคู่เหมือนดูดคู่เหมือนก็คือเอ่อจะนะคะดึงดูดในความเป็นสสารทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้ล่องลอยเหนือพื้นดินไป ดังนั้นเนี่ย ทั้งตัวคนนะคะทั้งตัวคนสัตว์สิ่งของและข้าวของสิ่งของทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยล้วนมีสนามพลังงานหมดเลยล้วนมีสนามพลังงานหมดเลยดังนั้นนะคะมีถ้อยถ้อยคำถ้อยคำหนึ่งนะคะที่เป็นจอยที่ใช้เมื่อสองปีก่อนคือสสารสื่อสารสู่สสารสสารสู่สื่อสารสู่สสารก็คือทุกๆสสารมีนะคะพลังงานที่เชื่อมโยงต่อกันแบบที่เรามองไม่เห็นเองแต่นักวิทยาศาสตร์เห็นในเรื่องราวคลื่นออร่าคลื่นพลังงานซึ่งนะคะอยู่ล้อมรอบนะคะตัวคนสัตว์สิ่งของและทุกๆสิ่งทุกอย่างทุกสรรพสิ่งสรรพ สรรพสิ่งทั้งหมดเลยนะคะถ้าเกิดเป็นเป็นคนที่เริ่มมีพลังสนามพลังงานเยอะแยะมากมายนะคะในการตื่นรู้หรือในการที่ขับเคลื่อนพลังงานนะคะไปในทางด้านที่เบาโปร่งโล่งสบาย นะก็คือไม่มีความหนักหน่วงไม่มีความทุกข์ร้อนใจเนี่ยสนามพลังงานที่เรียก กันง่ายๆก็คือออร่านะคะออร่ามันก็จะมีเปล่งประกายในความเป็นแสงอันนี้คือมนุษย์ทุกคนน่ะมีความเป็นแสงนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่านะคะคุณทุกคนมีความเป็นแสงเฉิดฉายหรือนะคะในเรื่องราวของพลังงานที่ห้อมห้อมล้อมไกลไงก็เข้าไปดูใน Google ก็ได้มันหาดูไม่ยากหรอกพลังงานพลังงานมนุษย์อะนะคะพลังงานมนุษย์แค่คุณ search แค่พลังงานมนุษย์น่ะคุณก็จะเห็นนะคะในเรื่องราวนะคะเดี๋ยวมันทอจี้ให้ดูพลังงานมนุษย์น่ะนะคะแค่คุณ search เข้าไปนะคะคุณก็จะเห็นว่าโอ้โห นักวิทยาศาสตร์นะคะ เอ่อคิดค้นหรือเก็บข้อมูลโน่นนั่นนี่เยอะขนาดนี้เลยเหรออันนี้แค่เสี้ยวหนึ่ง นึกออกไหมคะแท้ที่จริงแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะมีในเรื่องราวของการนะข่าวล่าสุดเนี่ยมีในเรื่องราวของการบอกว่ามียานอวกาศมาเยือนมาเยือนโลกด้วยอันนี้ก็คือต้องทำใจนะเพราะตอนนี้เนี่ยนะคะเราต้องรู้ว่าเอ่อในเรื่องราวของกาแล็กซี่หรือนะคะอย่างอย่างเอ่อที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่านะคะกาแล็กซี่ทางช้างเผือกหรือระบบสุริยะจักรวาลและไอ้จักรวาลเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสตั้งแต่ตั้งแต่กี่ปีมาแล้วอะนะคะสองพัน สองพันจะสองพัน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหกบวกกับสี่สิบห้านี่คือจำนวนปีที่ท่านท่านตรัสรู้ นะดังนั้นเนี่ยนะคะท่านก็จะรู้ว่าอนันตจักรวาลอาอนันตจักรวาลคือใหญ่กว่าจักรวาลที่เรารู้ไอ้ที่เราอยู่เนี่ยเพียงแค่นะคะระบบสุริยะจักรวาลหรือจักรวาลทางช้างเผือกเท่านั้นนะและยังมีอีกโอ้โหกาแล็กซี่เยอะแยะมากมายมหาศาลไก่กองมโหระทึกจนนะคะไม่อาจจะประมาณได้โอเคไหมอ่ะทีนี้กลับเข้ามานะคะเนี่ยคุณไปดูเรื่องพลังงานมนุษย์ใน Google นะคะพอกดเข้าไปนะคะที่อากูหรือ Google พลังงานมนุษย์ปุ๊บนะคะโอ้โหมาเลยแค่คิดนะคะ แสงกระจายนะคะที่นักวิทยาศาสตร์เห็นจะมีนะคะแสงกระจายออกรอบสมองนะคะและรอบกายของทุกคนเนี่ยล้วนมีออร่าแสงอะไรต่างๆคือมนุษย์คือความเป็นแสงในเบื้องต้นนะคะแต่มีเรื่องราวของอวัยวะน้อยใหญ่เข้ามาเป็นองค์ประกอบนะคะให้กลายเป็นรูปเป็นร่างอันนี้เป็นเรื่องราวของนะคะเขาเรียกว่าให้เราสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือของกายภาพไปสร้างนะไปสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อผู้อื่นและต่อโลกแห่งนี้โอเคไหมในเมื่อนะคะเราลุกขึ้นมาจะสร้างแล้วเนี่ยถ้าสร้างแล้วก็สร้างต่อเนื่อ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 งสร้างด้วยความสุขความสุขอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องคุณทำอะไรเดี๋ยวก็มีความสุขต่อเนื่อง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 นะคะนี่แหละมันเป็นเรื่องราวเอาแล้วมันจะมีความทุกข์ตรงไหนอะ แต่ นะคะความทุกข์อะที่มันเกิดขึ้นเพราะไม่รู้ว่าตัวเองคือผู้สร้างนะคะและ ที่ไม่รู้ก็เพราะว่านอกจากนะคะที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้สร้างและไม่ยอมศึกษาหรือไม่ยอมยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้สร้างหรือปิดหูปิดตาไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นผู้สร้างเอออันนั้นก็คือ ไม่รู้จะพูดยังไงกับตัวเองในอดีต <laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม่เคยเป็นนะคะเป็นทอที่เคยเป็นมาก่อนดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่มาพูดกับพวกเราทุกวี่ทุกวันนะคะเพื่อเป็นกำลังใจว่านะคะเอ่อเมนทอโลจีอายุห้าสิบสองยังเปลี่ยนแปลงนะคะยังเปลี่ยนแปลงเพราะไม่มีอะไรที่จะสายเกินไปที่เราจะเริ่มต้นให้กับชีวิตที่ดีๆใหม่ของเราชีวิตที่ดีๆใหม่ของเราเริ่มจากเราที่จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นและเมื่อไหร่ที่ดีที่สุดก็เมื่อนี้ทันทีวินาทีนี้ขณะนี้มันดีที่สุดสำหรับทุกๆคนนะคะเรื่องราวที่ผ่านไปก็ผ่านมาไปเถอะนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็นะคะได้บทเรียนและที่สำคัญก็คือบทเรียนนั่นแหละจะทำให้เราไม่ก้าวไปย่ำนะอีกครั้งถ้าเราต้องการชีวิตใหม่ นะคะถ้าคุณนะคะยังสนุกสนานกับชีวิตนะคะเดิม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 ๆนะคะผลลัพธ์คุณเดิมเดิมแน่นอน ผลลัพธ์คุณเดิมๆแน่นอนคุณไม่ได้ผลลัพธ์ใหม่นะคะวันนี้บอกเลยว่าสนามพลังงานของมนุษย์น่ะนะคะแข็งแกร่งกว่าที่เรารู้ โอ้นะคะคือมันมีในเรื่องราวของนะคะทั้งออกเป็นวงนะคะเป็นเป็นวงรอบเป็นสามเหลี่ยมเป็นแบบดอกบัวเป็นพลังงานออร่าที่จะปกป้องคุณนะคะและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์เบนทอที่สอนนะคะเรื่องราวของการที่คุณสร้างลูกบอลนะคะลูกบอลพลังงานเนี่ยนะคะในเรื่องราวของลูกบอลพลังงานหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแนวความคิดทุกประการนะคะไม่ว่าคิดเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีถ้าเป็นเรื่องดีสนามพลังงานคุณเรื่องเรื่องดีสนามพลังงานคุณจะขยายตัว แผ่กระจาย นะคะออกจากตัวแบบชนิดที่ว่ามากมายแต่ถ้าคิดไม่ดีนะคะมันก็จะเป็นขั้วตรงข้ามมันก็จะทำให้สนามนะคะที่อยู่รอบตัวคุณมันหดตัวหรือนะคะมันไม่คลุมตัวคุณอันนี้คืออันตรายนะคะเมื่อไหร่ใช้พลังงานสนามพลังงานบวกพลังงานที่มันสร้างสรรค์พลังงานที่มันแอคทีฟพลังงานที่นะคะมันเชื่อมโยงกับพลังงานธรรมชาติคุณจะได้พลังงานเสริมนะคะและนะคะจะเป็นเรื่องราวของพลังงานห่อหุ้มกายภาพคุณที่เรียกว่า จิตหุ้มกายนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะของ ในสภาวะความรู้สึกของคุณที่มันนะคะมัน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  อึดอัดอะนะคะมันอึดอัดหรือใช้พลังลบเนี่ยมันก็ทำให้สนามพลังงานของคุณหดหดตัวจนคุณไม่มีอะไรที่จะมาคุ้มกันกายภาพคุณได้เลยนะดังนั้นคนที่เกิดเกิดอุบัติอุบัติเหตุบ่อยๆคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆคนที่นะคะมีความทุกข์อย่างเยอะแยะมากมายก็เพราะว่าสนามพลังงานของคุณไม่มีอะไรที่ออกไปเชื่อมกับสนามพลังงานดีๆที่อยู่รอบตัวคุณเลยแถมไม่พอเป็นเรื่องราวของสนามพลังงานที่หดตัวและคุณจะเอาอะไรไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่ คุณปรารถนาและต้องการนะคะในทางตรงกันข้ามคุณก็ไม่มีอะไรคุ้มครองด้วยเพราะว่าสนามพลังงานชีวิตคุณนะคะมันไม่สามารถแผ่กระจายจนมาห่อหุ้มในกายภาพของคุณนี่เขาเรียกว่า กายหุ้มจิต เนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้นะคะก็เพิ่งออกมาสดๆตรงนี้แหละแต่ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตหุ้มกายกายหุ้มจิตนะคะเป็นเรื่องราวที่นะคะเป็นวลีที่ออกมาและทำให้คุณได้เห็นภาพในการจะเห็นคุณค่าของการใช้พลังบวกเพื่อที่คุณจะมีจิตหุ้มกายเมื่อคุณมีจิตหุ้มกายคุณจะมีชีวิตที่ปลอดภัยมากขึ้นสุขภาพคุณจะดีมากขึ้นโอกาสเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนจะดีมากกว่าเดิมมาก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 อันนี้คุณไม่ต้องเชื่อแต่คุณทำเองได้ เรื่องสนามพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่ใช้มูเตลูมันไม่ใช่ไปจัดจุดธูปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดนะคะแต่กลับกลายเป็นเรื่องราวของลงมือกระทำเองด้วยความรักจากใจที่คุณมีต่อตัวคุณเองไม่ใช่ต่อคนอื่นนะต่อตัวคุณเองก่อนเมื่อคุณรักตัวคุณเองหวังดีต่อคุณเองไม่ต้องการให้ตัวเองเป็นทุกข์คุณต้องลงมือทำด้วยตัวคุณเองนะคะดังนั้นเนี่ยมันไม่มีชีวิตใครที่จะไปทำนะคะอะไร แทนคนอื่นได้นี่ถึงเรียกว่าอัตหิอัตโนและนาโถที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนและคุณเข้าใจคำว่าอัตหิอัตโนนาโถว่าอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์มาค่ะนะคะคอมเมนต์มาให้มันทอยจี้หน่อยดังนั้นนะคะในเรื่องราวของเส้นทางวันนี้เนี่ยนะคะจงตระหนักรู้ไว้ค่ะว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำให้ชีวิตคุณเป็นทุกข์ นั่นแหละคือบาปที่คุณทำให้ตัวคุณเอง นะคะแล้วเมื่อไหร่ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันจะเกิดในเรื่องราวการสร้างสนามพลังงานที่เรียกว่าแผ่กระจายออกจากตัวคุณเป็นสนามพลังงานที่สะสมให้กับโลกนี้เกิดความหนาแน่นไปด้วยความทุกข์ และพลังงานโลกเมื่อมันหนาแน่นไปด้วยความทุกข์มันจะก่อตัวกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีกับโลกใบนี้นี่คือสิ่งที่มนุษย์ตื่นรู้และหลายๆคนลุกขึ้นมาทำความเข้าใจให้กับทุกๆคนด้วยภาษาที่จะส่งสื่อไปกับผู้ที่มาฟังให้เข้าใจและตระหนักรู้ว่าคุณคือผู้สร้างชีวิตของตัวคุณเองเมื่อคุณมีความสุขแล้วตัวคุณเองนั่นแหละจะสร้างสนามพลังงานดีๆให้กับโลกและปัดเป่าความทุกข์ให้กับโลกและบำรุงสุขให้กับโลกนั่นแหละคุณได้ทำบุญให้กับการใช้ชีวิตบนโลกในครั้งนี้นะคะมันโทจี้หวังเป็นอย่างนี้ว่าหัวข้อนี้จะกระแทกกระทันเข้าไปสู่นะคะในเรื่องจิตวิญญาณของคุณเพื่อให้คุณเปลี่ยนนะคะจากขั้วของที่คุณกำลังทำร้ายตัวคุณเองอยู่โดยรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ตามเข้ามาสู่ในเรื่องราวสภาวะหมุนสามร้อยหกสิบองศามาสู่ในเรื่องราวของความรักและสร้างคุณงามความดีในความสุขเป็นสนามพลังงานใหม่เป็นพลังบวกที่ดีให้กับตัวคุณเองด้วยความรักอย่างยิ่งใหญ่และใหญ่หลวงมากๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย